สวัสดีค่ะ คิดถึง ALMERA คิดถึงน้องนนนี่สิคะ พบกันอีกครั้งกับน้องนนนี่ต้องพกโปรดีๆกับนิสสันชอเอราวัณค่ะสำหรับคลิปนี้น้องนนนี่ก็พบ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเจ้า The All New ALMERA นะคะ รถอีโคคาร์ที่มาแรงนะตอนนี้เลยนะคะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ศูนย์จุดแปดเก้า นะคะ ย้ำค่ะดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดแปดเก้า ลูกค้าฟังไม่ผิดค่ะ พร้อมของแถมที่ทางนิสสันชอเอราวัณจะให้อีก ยี่สิบห้า รายการนะคะ ก็รุ่นรถนะคะที่เข้าร่วมแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดแปดเก้า ได้แก่รุ่น อี แอล รุ่น V แล้วก็รุ่น วี แอล ที่เป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสน กว่า แต่ออปชั่นที่ได้นะคะ เทียบเท่ากับราคารถ เจ็ดถึงแปดแสน บางแบรนด์นั่นเองค่ะ ก็วันนี้พบกับน้องนนี่ก็ขอฝากโปรโมชั่นดีๆนะคะ แคมเปญพิเศษอีกครั้งหนึ่งที่ทางนิสสันชอเอราวัณเราจัดให้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเพียง ศูนย์จุดแปดเก้า พร้อมของแถมอีก ยี่สิบห้า รายการนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ ลูกค้าที่เลือกออกรถที่นิสสันชอเอราวัณรับไปเลยนะคะ คูปองน้ำมันอีก ห้าพัน บาทนะคะ แต่ลูกค้าต้องออกรถภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอสุดท้ายนี้ขอย้ำโปรโมชั่นดีๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดแปดเก้า พร้อมของแถมอีก ยี่สิบห้า รายการ แล้วก็คูปองนะคะน้ำมันอีก ห้าพัน นะคะ ที่ลูกค้าเลือกออกรถที่นิสสันชอเอราวัณนะคะ เงื่อนไขต้องออกรถก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม นี้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอฝากแคมเปญดีๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถแอดไลน์น้องนนนี่หรือพี่ๆเซลล์ท่านอื่นได้เช่นเดียวกันที่นิสสันชอเอราวัณนะคะน้องนนนี่เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะที่ นิสสันชอเอราวัณนะคะ มีรางวัลการันตีโชว์รูมนะคะนิสสันดีเด่นแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถเชื่อมั่นเชื่อใจเลือกออกรถนะคะที่นิสสันได้นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ